สวัสดีค่ะเดินสุภีพงษ์พานิชนะคะทำงานด้านงานโฆษณาของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน วิธีทำงานของพี่เป็ดนั้นก็จะเป็นคนที่อึดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ลุยแล้วก็ไม่เคยท้อเลยนะคะเพราะว่าอะไรที่ใครทำไม่ได้เนี่ยคิดไม่ออกบอกสุภีอันนี้ทุกคนจะรู้กันนั้นพี่เป็ดก็จะชอบมากเลยอะไรที่บอกว่าโอ๊ยทำไม่ได้ยากจังส่งมาเลยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่าท้อถอยนะคะงานอดิเรกก็มากมายส่วนใหญ่ชอบเล่นกีฬานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชอบมากก็คือชกมวยตีแบดแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยจะพยายามดูแลในเรื่องของอาหารก็เลือกที่จะดื่มนมถั่วเหลืองนะคะซึ่งมีกรดอะมิโนจำเป็นกรดอะมิโนจำเป็นหลายคนถามว่าอุ้ยทำไมจะต้องทานบอกโอ้มันจะมีส่วนช่วยในเรื่องการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายขณะเดียวกันเนี่ยช่วยละลายไขมันแล้วก็ยังเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้ผิวพรรณเนี่ยผ่องใสผู้หญิงเก่งในสายตาของพี่เป็ดนะคะก็อยากให้เป็นผู้หญิงที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเก่งที่ทำงานไม่พอนะคะกลับบ้านแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสามีคุณลูกคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรับผิดชอบแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่เก่งสามร้อยหกสิบองศาค่ะ